ก็คือตอนนี้เรา ตั้งท้องได้ตัดสินใจเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
บีเบล ไอยา ยูทูบเบอร์สาวสายแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ที่มีแฟนคลับติดตามนับล้าน เธอโด่งดังจากคอนเทนต์แต่งตัวสนุกๆ และไลฟ์สดสายฮา แต่ใครจะรู้ว่าชีวิตจริงของเธอกำลังเผชิญพายุลูกใหญ่ที่สุดในชีวิต ในคลิปนี้แอดจะพาไปสรุปดราม่าทั้งหมดของบีเบล ไอยา ยูทูบเบอร์สายแฟชั่น ผู้เคยมีชีวิตที่สดใสในโลกออนไลน์ แต่วันนี้กลับต้องเผชิญมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิต ทั้งเรื่องหัวใจ การตั้งครรภ์ และคำถามจากสังคมที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด ดราม่าทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นใคร และเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
จากชื่อคลิปเนาะ ก็คือตอนนี้เรา ตั้งท้องได้ตัดสินใจเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
สรุปดราม่าบีเบล สาวแกร่งที่ประกาศเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ในคลิปที่โพสต์เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บีเบลเปิดใจโพสต์คลิปประกาศว่าเธอกำลังตั้งครรภ์และตัดสินใจเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยระบุว่าแฟนหนุ่มซึ่งเป็นพ่อของลูกเปลี่ยนไปหลังจากทราบข่าวการตั้งครรภ์และไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆ โดยในคลิปเธอเผยว่าวันนี้หนูอยากจะมาพูดในมุมของหนู หนูท้องค่ะและหนูจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ประโยคนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด เธอเผยว่าแม้การตั้งครรภ์จะไม่ใช่เรื่องที่วางแผนไว้ แต่เมื่อเกิดขึ้น เธอก็ตัดสินใจจะรับผิดชอบชีวิตน้อยๆ คนหนึ่งอย่างเต็มที่ และยังเผยอีกว่าเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่รู้ว่าหนูท้อง ครอบครัวเขาก็เงียบ ไม่มีใครติดต่อมาเลย บีเบลยืนยันว่าไม่ได้ออกมาเพื่อสร้างกระแสดราม่า แต่อยากพูดในมุมของผู้หญิงคนหนึ่งที่เลือกไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ยังให้กำลังใจเธอเสมอ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บีเบลได้เล่าไทม์ไลน์ว่าเธอรู้ตัวว่าตั้งครรภ์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ และพยายามใช้ชีวิตปกติ แต่เบื้องหลังกลับแสนสาหัส และต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงของฝ่ายชาย และขาดการสนับสนุนจากครอบครัวของเขา แม้จะพยายามเจรจากับครอบครัวฝ่ายชายเพื่อหาข้อสรุปเรื่องค่าใช้จ่ายและความรับผิดชอบ แต่กลับไม่ได้รับท่าทีชัดเจน หรือการตอบรับใดๆ ทำให้เธอตัดสินใจเดินหน้าใช้ชีวิตในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มตัว โดยเธอโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีเนื้อหาดังนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เบลตั้งครรภ์ได้สักพักแล้ว เบลตัดสินใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เบลเชื่อเสมอว่าการมีลูกเป็นเรื่องโชคชะตาและสำหรับเบล เด็กคนนี้คือของขวัญที่มีค่าที่สุด ส่วนเรื่องใครเป็นพ่อของเด็ก เราสองคนรู้จักกันมาในฐานะคนสนิทมาก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจคบกัน ซึ่งตอนนี้ได้จบลงแล้ว ตั้งแต่เขารู้ว่าเบลตั้งท้องทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เบลพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว เบลจึงตัดสินใจเดินหน้าออกมา สุดท้ายเบลได้เรียนรู้ว่าการเดินทางออกมาในวันนี้คือการเลือกตัวเอง และเลือกสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือลูก จนถึงวันนี้ทางฝ่ายชายและครอบครัวยังไม่ได้แสดงเจตนารับผิดชอบใดๆอย่างชัดเจน ซึ่งที่ผ่านมาเบลและครอบครัวก็พยายามเต็มที่มาตลอด แต่ก็ยังไม่ได้รับความชัดเจน เบลจึงขอเลือกที่จะปล่อยวาง ฝ่ายชายถูกโยงคือ ทีเคธนกฤต หลังจากที่บีเบลออกมาเปิดเผยเรื่องราว ชาวเน็ตได้โยงไปถึงทีเคธนกฤต อดีตศิลปินฝึกหัดจากค่าย M Choice Music และในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็เกิดความเคลื่อนไหวสำคัญจากฝั่งของทีเคธนกฤต เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ค่าย M Choice Music ได้ประกาศว่า ทีเคได้ยุติบทบาทการเป็นศิลปินฝึกหัดของค่ายอย่างเป็นทางการ โดยให้เหตุผลว่าเขาต้องรับผิดชอบเรื่องบางอย่างในชีวิตส่วนตัว ถึงแม้จะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับดราม่าครั้งนี้หรือไม่ แต่หลายฝ่ายก็ตั้งสังเกตว่า timing มันตรงกันเกินไป หลังจากบีเบลออกมาเปิดใจอย่างกล้าหาญ สถานการณ์ดูเหมือนจะเงียบลงเล็กน้อย หลายคนคิดว่าเรื่องราวอาจจะจบลงเพียงแค่นั้น แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องหันกลับมามองเรื่องนี้อีกครั้ง ทีเคได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเนื้อหาใจความคร่าวๆว่า ผมต้องขอโทษทุกฝ่ายที่ออกมาชี้แจงล่าช้า และผมขอชี้แจงในส่วนของผมประเด็นดังนี้ หนึ่ง ผมและฝ่ายหญิงรู้จักกันในฐานะเพื่อนมาประมาณหนึ่งปี ก่อนพัฒนาเป็นคนรักและคบกันได้ ห้า เดือน สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมและฝ่ายหญิงได้ทดสอบการตั้งครรภ์ไปพร้อมกัน เบื้องต้นเชื่อว่าเป็นลูกของผม ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราสองคนมีการพูดคุยวางแผนเรื่องการเลี้ยงดูเด็กที่จะเกิดมาด้วยกันตลอด ในระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาผมอยู่เคียงข้างฝ่ายหญิงและดูแลอย่างเต็มที่ แถมยังให้ข้อเสนอให้ฝ่ายหญิงเข้ามาอยู่ในบ้านของผมเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันและวางแผนสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างจริงจัง ข้อ สาม หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราทั้งสองคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ และฝ่ายหญิงเลือกที่จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งผมไม่ได้มีเจตนาให้เกิดเหตุการณ์ไปในลักษณะนี้ และได้หาทางออกร่วมกันหลายครั้ง ข้อ สี่ แม้จะยุติความสัมพันธ์กันแล้ว ผมยังขอยืนยันว่าผมยินดีจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกอย่างสุดความสามารถของผม ข้อ ห้า ครอบครัวฝ่ายหญิงเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการดูแลในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่การฝากครรภ์ไปจนถึงการจบการศึกษาเป็นเงินจำนวนหนึ่ง โดยข้อเสนอทั้งหมดผมไม่มีโอกาสร่วมตัดสินใจในการเลี้ยงดูลูกเลย ข้อที่ หก คำพูดในคลิปที่ฝ่ายหญิงกล่าวถึงข้อของผมประมาณว่าไม่มีอะไรจะต้องคุยแล้วและไม่ตอบกลับนั้น หมายถึงหากจะคุยเรื่องข้อเสนอที่มีการเรียกร้องเกินสมควร ทางครอบครัวไม่สามารถที่จะตอบรับข้อเสนอนี้ได้ในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งผมไม่ได้มีเจตนาที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบแต่อย่างใด ข้อที่ เจ็ด เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องระหว่างตัวผมและฝ่ายหญิงเท่านั้น ซึ่งผมเห็นสมควรว่าผมและตัวฝ่ายหญิงจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการเลี้ยงดูเด็กที่จะเกิดมาด้วยความสามารถของเราทั้งสอง สุดท้ายนี้ขอน้อมรับทุกความคิดเห็นและขอบคุณทุกกำลังใจ ผมยินดีที่จะมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูเด็กและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ ร่วมกันตามความสามารถของผม แม้ทีเคจะออกมาชี้แจงโดยถ้อยคำสุภาพและยืนยันว่าได้ทำหน้าที่ของตนแล้ว แต่เรื่องก็ยังไม่จบ เพราะฝั่งของบีเบลเองก็ออกมาตอบกลับอย่างชัดเจนพร้อมหลักฐานบางอย่างที่ทำให้ชาวเน็ตต้องอึ้งอีกครั้ง การตอบโต้ของบีเบล บีเบลได้ออกมาโพสต์โต้ตอบคำชี้แจงของทีเค โดยระบุว่าครอบครัวของเธอพยายามเปิดโอกาสให้มีการพูดคุย แต่ได้รับการปฏิเสธจากฝ่ายชายและครอบครัวของเขา พร้อมแนบภาพหลักฐานจากการสนทนาทางไลน์ระหว่างครอบครัวของเธอและพ่อของทีเค เพื่อยืนยันข้อเท็จจริง บีเบลออกมาเปิดภาพแชทระหว่างคุณพ่อของเธอและพ่อของทีเค เพื่อยืนยันว่าทางครอบครัวของเธอได้พยายามติดต่อและหาทางพูดคุยกับผู้ใหญ่ฝ่ายชายอย่างสุภาพ แต่กลับไม่ได้รับการตอบสนองที่ชัดเจน โดยในข้อความแชทจะเห็นได้ว่าฝ่ายชายครอบครัวบีเบลพยายามนัดวันคุยเพื่อจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างผู้ใหญ่ พร้อมเสนอบันทึกตกลงอย่างเหมาะสม แต่ทางพ่อฝ่ายชายกลับปฏิเสธนิ่มๆพร้อมบอกว่า ก็ได้ไม่น่ามีอะไรคุยแล้ว และจบบทสนทนาด้วยคำว่าสวัสดี บีเบลเขียนภาพประกอบว่านี่คือบทสนทนาระหว่างพ่อเบลและฝ่ายชาย พ่อฝ่ายชายอ่านไม่ตอบและไม่มีการตอบกลับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เบลกับครอบครัวตัดสินใจปล่อยวาง เรื่องราวของบีเบลไม่ใช่แค่ดราม่าระหว่างคนรักที่จบไม่สวย แต่มันสะท้อนหลายแง่มุม ทั้งเรื่องความรับผิดชอบ บทบาทของครอบครัว และการตัดสินใจในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นดังหวัง แม้ใครจะพูดว่ายังเด็กยังไม่พร้อม แต่ความจริงคือเด็กอีกคนที่กำลังจะเกิดมา และคำว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวสำหรับบางคนอาจเป็นคำที่เจ็บ แต่สำหรับบีเบลมันอาจกลายเป็นคำที่เธอภูมิใจที่สุดในชีวิต ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ